สวัสดีค่ะ <coughs> ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ภาคีเครือข่ายผู้สนับสนุนโครงการ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สื่อมวลชน และผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปีนี้นับเป็นวาระมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยทุกคน จะได้พร้อมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการสร้างเสริมสุขภาพพลานามัยที่ดี ให้แก่ปวงประสบนิกรชาวไทย ทั้งยังทรงเป็นแบบอย่าง ในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยการออกกำลังกาย ในฐานะนายกรัฐมนตรี ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น เป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ประชาชน ทำให้คนไทยได้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพ การสร้างภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายของตนเอง โดยเฉพาะการป้องกันการเกิดหลอดเลือดสมอง ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงจากภาวะอัมพาตอัมพฤกษ์แต่ยังทำให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดี มีคุณภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดี และก็ยังมีความสุขในการดำเนินชีวิตค่ะ และดิฉันอยากให้การออกกำลังกายนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนไทยทุกๆคน เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี และก็มีสมองที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ ดิฉันขอขอบคุณศูนย์โรคหลอดเลือดสมองนะคะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ศิริราชมูลนิธิ และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันจัดงาน ที่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ โอกาสนี้เองดิฉันขอเปิดกิจกรรม ออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับคำกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการจากท่านประธานนะครับในการโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ
ลำดับนี้จะเป็นการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับสำหรับทั้งสี่ท่าน ท่านประธานนะครับท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ ท่านคุณหมอรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัยนิรนนท์ประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองนะครับ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล และศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ยงยุทธศิริวัฒนอักษรนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชทั้งสี่ท่านครับ ครับ ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ก็เวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาเราจะมาร่วมกันร้องเพลงชาติไทยพร้อมๆกันนะครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับช่างภาพทุกท่านถ้าถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับทุกท่านลุกขึ้นยืนนะครับเราจะมาร่วมกันร้องเพลงชาติไทย นะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ใช่ ใช่ เอาละครับ ชุดแรกถ่ายเสร็จไปแล้วครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการถ่ายภาพชุดที่สองนะครับลำดับต่อไปผมขอกราบเรียนเชิญพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับกรรมการบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนครับ
ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคุณวิทูลพรสกุลวานิชรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณา ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวแพทองธารชินวัตร พร้อมด้วยคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล ศิริราชมูลนิธิ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่นี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มารวมพลังแสดงความจงรักภักดี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงให้ความสำคัญกับการสร้างเสริมสุขภาพพลานามัยที่ดี ให้แก่ปวงพสกนิกรชาวไทย ทุกหมู่เหล่า ทั้งยังทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยตลอดมา การจัดกิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วประเทศได้พร้อมใจกันจัดขึ้น เพื่อสนองพระราชปณิธานที่มุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและอาจารย์ทั้งสามท่านด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญนั่งประจำที่นั่งเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานในลำดับต่อไปครับ
ในพิธี ท่านรัฐมนตรี ภาคีเครือข่ายผู้สนับสนุนโครงการ ทั้งภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชน ตลอดจนผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน จากรายงานสถิติกระทรวงสาธารณสุขในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมากถึง สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย เสียชีวิต สามหมื่นหกพันสองร้อยสิบสี่ ราย โดยโรคหลอดเลือดสมองเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการเสียชีวิต และความพิการที่สำคัญ และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากสังคมเข้าสู่สังคมสูงวัย ทั่วโลกพบว่าหนึ่งในสี่ของประชากรที่อายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป มีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ในการนี้ศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ร่วมกับภาคีเครือข่าย สิบสอง กระทรวง และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้จัดกิจกรรมเชิงรุกสู่ประชาชน ชื่อโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ตลอดจนจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้โรคหลอดเลือดสมอง ภายใต้ หัวข้อคนไทยสมองดี หรือ Healthy Thai Healthy Brains และรณรงค์เชิญชวนคนไทยให้หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง อันจะเป็นการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้อีกทางหนึ่ง กิจกรรมนี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการรณรงค์ให้ประชาชนในประเทศตระหนักรู้เรื่องการป้องกันโรค โดยจัดต่อเนื่องมาตลอด สิบ ปี ผมขอใช้โอกาสนี้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดทำให้เกิดกิจการนี้ขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านในโอกาสต่อไป เพื่อให้คนไทยห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมอง มีสุขภาพแข็งแรงโดยทั่วกัน ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัยนิรนนท์นะครับประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชครับ
และในโอกาสต่อจากนี้ไปนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ยงยุทธสิริวัฒนอักษร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชได้ขึ้นถึงได้ขึ้นกล่าวถึงความร่วมมือของภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ครับลำดับนี้ขอเสียงปรบมือให้เกียรติต้อนรับด้วยนะครับท่านศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ยงยุทธสิริวัฒนาอักษรท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ยังแข็งแรงนะครับ
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านรัฐมนตรี ภาคีเครือข่าย ผู้สนับผู้สนับสนุนโครงการทั้งภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชน ตลอดจนผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ สำหรับการจัดงานในปีนี้ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากมูลนิธิโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราช มูลนิธิไทยคม กระทรวงกลาโหม กระทรวงคมนาคม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงสาธารณสุข สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงยุติธรรม กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร ตลอดจนภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ร่วมกว่า หกสิบ หน่วยงาน ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนี้ทำให้การจัดกิจกรรมที่มุ่งหวังให้ประชาชนในประเทศในประเทศ หันมาใส่ใจสุขภาพด้วยการออกกำลังกายดำเนินได้อย่างราบรื่นทั่วประเทศ โรงพยาบาลศิริราชในฐานะโรงพยาบาลของแผ่นดิน มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนในการถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งด้านป้องกันและการรักษา โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมอง สู่ประชาชนร่วมกันกับทุกๆท่าน การทำหน้าที่นี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของโรงพยาบาลศิริราช ที่ต้องการให้ประชาชนในประเทศไทยของเรามีสุขภาพแข็งแรงเป็นกำลังในการขับเคลื่อนประเทศชาติต่อไปในอนาคต ผมขอใช้โอกาสนี้ขอขอบพระคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนสำคัญต่อการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ยงยุทธเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ได้ขึ้นกล่าวถึงความสำเร็จในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้เกียรติต้อนรับท่านด้วยนะครับ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
คณบดี ครับ
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านรัฐมนตรี ภาคีเครือข่ายผู้สนับสนุน โครงการทั้งภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชนตลอดจนผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน โครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นอกจากจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ร่วมกันจัดงานมาอย่างต่อเนื่อง สิบ ปีแล้ว ยังได้รับการตอบรับจากประชาชนทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมมาโดยตลอด ดังจะเห็นได้จากตัวเลขผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี ในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ถือเป็นการจัดกิจกรรมอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี โดยมีผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ของการจัดกิจกรรม ตัวเลขดังกล่าวนี้มิได้บ่งบอกถึงความนิยมของประชาชนที่มีต่อกิจกรรมเพียงอย่างเดียว หากแต่เป็นตัวเลขของประชาชนที่ต้องการใช้กิจกรรมนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพป้องกันโรคหลอดเลือดสมองด้วยการออกกำลังกาย เป็นตัวเลขของประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการนำความรู้เรื่องหลอดเลือดสมองไปถ่ายทอดและบอกต่อคนรอบข้างหรือคนในครอบครัว และเป็นตัวเลขของการแสดงพลังความจงรักภักดีของประชาชนที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผมขอใช้โอกาสนี้ขอบพระคุณผู้ร่วมกิจกรรมตลอดจนภาคีเครือข่ายทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากทุกท่านตลอดไป ขอบพระคุณครับ
ครับกราบขอบคุณนะครับท่านอาจารย์อภิชาติอัศวมงคลกุลนะครับท่านยังอยู่บนเวทีกับเราครับ
และในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญพณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ขึ้นบนเวทีเพื่อเป็นเกียรติในการเปิดงานในวันนี้ค่ะ
ครับและเพื่อร่วมเป็นเกียรติในการเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัยวิรนนท์ประธานศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชนะครับและศาสตรา